เฮ้ย ไม่อยากเล่นแล้ว ไม่สนุกเลย
เออ อืมเอออืม
เจ้ามองข้าทำไม
อืม
ข้าว่าวันนี้เจ้าดูแปลกๆไปนะ เจ้ามีอะไรจะบอกข้าหรือเปล่า หึ
ข้า อืม
พูดมา
อืม อินจิยาสาวใช้คนใหม่ นางเคยอยู่ที่ตำหนักเป้ยเลอเย่มาก่อน นางว่าเป้ยเลอเย่แห่งคอคาไปยูและเป้ยเลอเย่อีก4 คนมาที่เฮอตู้อาล่าพร้อมกัน
พวกมองโกมาก็มาสิ ไม่เห็นเกี่ยวอะไรกับพวกเราเลย
องค์หญิง นี่ท่านไม่เข้าใจเหรอ
เข้าใจเรื่องอะไร
องค์ชายแปดกับเฮอตู้อาล่าคราวนี้เพื่อไปรับองค์หญิงแห่งมองโกเพคะ
ฮะ
ข้าไม่ควรพูดเรื่องของเจ้านาย องค์หญิงลงโทษข้าด้วย
ไอ้นี่ ที่นี่ไม่มีใครสักหน่อย ทำไมข้าต้องลงโทษ ลุกขึ้นแล้วพูดให้เข้าใจหน่อย
องค์ชายองค์อื่นล้วนแต่งงานกันแล้วตอนอายุเท่าองค์ชายแปดแต่องค์ชายยังไม่ยอมแต่ง องค์ชายอื่นพูดถึงองค์ชายแปดในทางไม่ดี
ความหมายของเจ้าคือ หวังไท่จี จะต้องแต่งงานกับองค์หญิงแห่งมองโก
ใช่เพคะท่านไม่เข้าใจจิตใจขององค์ชายเหรอเพคะ องค์ชายกำลังจะแต่งงาน
เขาก็โตแล้วนะ เขาก็น่าจะแต่งงาน
องค์หญิงให้ข้าไปเฮอตู้อาล่าดีไหมเพคะข้าจะไปสืบเรื่องนี้ให้
ไม่ต้องหรอก ข้างนอกนั่นหนาวมากเลยนะ แถมหิมะก็ยังตก ไม่ต้องทำแบบนั้นหรอก
องค์หญิง ถ้าข้ายังไม่รู้เรื่องพวกนี้ให้แน่ชัดข้าคงไม่สบายใจ ให้ข้าไปเถอะนะเพคะ ขอบพระทัยองค์หญิง
อ๋อ นี่
เร็วเข้า เตรียมรถม้าให้พร้อม
อะ